เมื่อเจสันโมมัวจากอควาแมนแท็กทีมนักแสดงสาววัยทีนสุดป๊อปของฮอลลีวูดในเวลานี้อย่างอิซาเบลล่าเมอร์เซส จาก Transformer ภาคที่ 5 และ Dora and the Lost City of Gold ในภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าประจำเดือนสิงหาจาก Netflix ในหนังเรื่อง Sweet Girl ที่ว่าด้วยเรื่องราวความสูญเสียของเรย์คูเปอร์ ที่เพิ่งสูญเสียภรรยาจากมะเร็งร้าย เพราะไม่สามารถเข้าถึงการรักษาและยาชั้นดีของบริษัทไบโอพาร์มซึ่งเป็นบริษัทยายักษ์ใหญ่ที่ดันถอนการวางจำหน่ายยาอย่างกระทันหันและนั่นทำให้เรย์ยังคงค้างคาใจและเจ็บปวดจึงต้องออกตามสืบสวนความไม่ชอบมาพากลในเรื่องทั้งหมดจนนำไปสู่การเกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจมืดที่ทำให้เขาและลูกสาวเพียงคนเดียวตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายที่สุด ความรู้สึกหลังดู Sweet Girl อย่างแรกเลยนะครับผมสังเกตได้ถึงความทะเยอทะยานของทีมกำกับและเขียนบท ที่พยายามเหลือเกินครับในการจะนำเสนอโมเมนต์ใหม่ๆแต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนังมันมีความมั่วๆมึนๆอยู่หลายจุด อย่างเรื่องแรกเลยนะครับประเด็นที่มันชัดที่สุดที่เป็น Key Message ของ Sweet Girl ก็คือการขยี้ประเด็นความเหลื่อมล้ำ ที่ค่อยๆขยายขึ้นของสังคมมนุษย์ เมื่อผู้มีอิทธิพลมืดต้องการจะกอบโกยเงินจนเล่นนอกกติกาหากินกับชีวิตคนจนเกิดการสูญเสียที่ไม่อาจประเมินค่าได้แม้จะเป็นหนึ่งชีวิตก็ตาม ซึ่งประเด็นเหล่านี้เนี่ยมันก็อิงจากความเป็นจริงในสังคมนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องราวที่มีความใกล้ชิดกับคนดูในบ้านเรามากๆเลยนะในช่วงนี้ผมว่าคนไทยเนี่ยน่าจะอินกับประเด็นเหล่านี้ ซึ่งหนังก็ได้เล่าเอฟเฟกต์ของความเหลื่อมล้ำนะครับผ่านตัวละครเรย์และเรเชลคูเปอร์ ซึ่งก็ได้2นักแสดงที่กำลังมาแรงเลยนะครับในฮอลลีวูดนั่นก็คือเจสันโมมัวและดาวรุ่งสาววัยทีนอย่างอิซาเบลล่าเมอร์เซส มาสวมบทบาทเป็นคู่พ่อลูกที่ต้องเผชิญปัญหาดราม่า108 พันเรื่อง จากการทวงความยุติธรรมให้แม่หรือว่าเมียที่เพิ่งเสียไปนั่นเอง ซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ยผมว่า part การแสดงของทั้งสองคนก็ทำได้ค่อนข้างดี ยิ่งตอนต้นเรื่องเนี่ยหนังมันก็พยายามจะบิ้วคนดูให้สะเทือนใจไปกับเหตุการณ์ที่สองพ่อลูกนี้ต้องเจอแบบสุดๆคือเปิดเรื่องมาอย่างปังแต่เมื่อดูไปสักพักอย่างพังเลยแหละครับบทหนังเริ่มมีช่องโหว่ในหลายจุดโคตรสะดุดอารมณ์มึนงงกับการกระทำของตัวละครทั้งฝั่งพระเอกฝั่งผู้ร้ายนะครับ พอหนังดำเนินเรื่องไปเนี่ยยิ่งแล้วเลยครับเหมือนหนังเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอายังไงกันแน่นะฮะไม่รู้จะไปทางไหน คือเหมือนผู้กำกับมีหลายสิ่งที่เขาอยากจะเล่าอยากจะเล่น แต่ไม่รู้ว่าจะจับมันวางลงตรงไหนให้ลงตัวที่สุดไม่ว่าจะเป็นฉากแอคชั่น ความดราม่าเสียดสีสังคมหรือจนท้ายเรื่องแล้วหนังเองก็พยายามจะหักมุมอีกนะฮะซึ่งเป็นเซอร์ไพรส์ที่เราที่เป็นคนดูไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่และมันก็เป็นการตอกฝาโลงถึงความไม่สมเหตุสมผลของหนังเรื่องนี้เข้าไปอีกนะฮะด้วยความที่หนังนี่มันปูพื้น conflict ปูทางตัวละครมาอีกแบบหนึ่งแต่การกระทำที่มันเกิดขึ้นของตัวละครเนี่ยมันไปในอีกทิศทางหนึ่งนะครับซึ่งมันไม่ได้สอดคล้องกันเลย โดยเฉพาะไอ้ skill การต่อสู้ของสองพ่อลูกเนี่ย คือมันไม่ได้ปูมาว่าเป็นยอดคนหรือว่าครอบครัวสายลับอะไรนะฮะเป็นแค่คนที่ชอบการต่อสู้ชอบมวยชอบยูโดอะไรประมาณนี้แต่กลับมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะศัตรูที่เขาต้องเผชิญหน้าด้วยเนี่ยคือนักฆ่ารับจ้างหน่วยงานของ FBI นะครับคือทั้งสองกลุ่มใหญ่ที่พยายามจะไล่จับพวกตัวละครหลักเนี่ยมันมีทั้งแผนการมีอาวุธครบมือกว่าประสบการณ์เหนือชั้นมากกว่าแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำอะไรสองคนนี้ได้นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเจสันโมมัวโคตรเก่งหรือฝั่งผู้ร้ายมันโคตรกากกันแน่ยิ่งดูยิ่งแย่ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับผม ก็เลยรู้สึกว่าเสียดายที่หนังมันขาดความ make sense ทั้งที่มันก็ทำบรรยากาศมาค่อนข้างดูหม่นดูซีเรียสพอสมควรแล้วนะฮะคือตอนดูตัวอย่างผมคาดหวังให้มันเป็นแบบ Extraction ของ Chris Hemsworth หรือว่า Taken ของเลียมนีสันให้มันไปในทิศทางนั้นเลยนะแต่สุดท้าย Original Netflix เรื่องนี้เนี่ยก็เหมือนจะทำให้มาตรฐานของหนังตัวเองเนี่ย drop ลงไปพอสมควรเลยนะครับ ทีนี้ใครที่ดูจบแล้วคิดเห็นอย่างไรก็กดถูกใจใส่คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันหน่อยนะฮะคิดว่าหนังเรื่องนี้ปังหรือแป๊กก็บอกกันมาได้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ